ได้จัด meeting เล็กๆของสมาชิก อนาคตเศรษฐีเงินล้าน <laughs> เขาเรียกอะไรอ่ะไป ไปเริ่มต้นการอ่าเขาเรียกฝึกค่ะ ไป ไปทดลองไปฝึกการการจะรับเงินล้าน <laughs> ในใน ในที่ ห้องประชุมออฟฟิศของโค้ชเก้านะคะก็อยากเจอทุกท่านนะคะถ้ามีโอกาสที่อาจารย์สมพรเปิดก็ หวังว่าคงได้เจอ หลายๆท่านนะคะใน ในในการพบเจอกัน ในโอกาสที่จะถึงไวๆนี้นะคะ ก็ ข้อมูลต่างๆเราก็ได้มา ครบ ครบ ครบล้นด้วยนะคะเพราะว่า แถมยังมีท่าน อาจารย์บรรจงได้มาแชร์เรื่องการใช้ผลิตภัณฑ์เนาะ เยอะแยะเลยค่ะ ความความ ความที่ พวกเรา พร้อมใจกันที่จะมาให้ความรู้นะคะก็วันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรเนาะที่เราจะต้อง เรียนเชิญเจ้าของห้องนะคะท่านมาให้ ข้อมูล ปิดจบในค่ำคืนนี้นะคะหรืออาจจะตบท้ายด้วยการร้องเพลงให้เราฟังสักเพลงหนึ่งนะคะก็กราบเรียนเชิญท่านอาจารย์สมพรสอนศรีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านครับนะก็ซักตอบถามนะสุดยอดนะห้องเราก็เป็นห้องที่มีคุณภาพนะขอต้อนรับท่านเลยเนาะเข้าสู่ห้องประชุมนะครับกับพวกเรานะครับในการทำงาน นะที่ค่อนข้างจะเข้มข้นนะครับต่อจากนี้ไปนะทุกการทำงานเนี่ยนะครับมันจะเริ่มเข้มข้นขึ้นของอาจารย์สริยาของท่านก็เข้มข้นขึ้นนะครับมีการแจกทองแล้ว ตอนนี้นะมีการแจกทองห้องประชุมบริษัทมีการแจก รางวัลสำหรับคนที่ตอบนะครับข้อซักถามนะถูกต้องแม่นยำนะที่ ของบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการทำงานต่างๆนะก็ย่อมจะส่งผลถึงถึงความสำเร็จเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะฟังกี่ช่องเราจะอยู่ห้องไหนบ้างนะครับก็ไม่ใช่สิ่งที่สาระสำคัญนะสาระสำคัญที่ถ้าเราต้องการได้เงินเนี่ย นะสิ่งแรกเลยเราต้องทำงาน นะครับเราต้องทำงานวันนี้ห้องอาจารย์แม่ก็ follow up ละนะครับคุณต้องเอามาสี่คนนะคุณจะต้องมีสี่คนมีกี่คนก็ช่างคุณต้องพิมพ์ลงไปชื่อนายกนายขอนายงอนายจอนะวันนี้เนี่ยแปดสายของอาจารย์แม่อาจารย์แม่กำลังฉีดยากระตุ้น <laughs> นะกระตุ้นให้กับแปดอรหันต์แปดสายนะที่ภายใต้สายงานของท่านอาจารย์สริยาเนี่ย นะครับกระตุ้นการทำงานนะกระตุ้นการทำงานแล้วก็ออกทำงานนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย สิ่งเหล่านี้นะครับ วันนี้ทุกอย่างนะเป็นแรงกระตุ้นแรงบันดาลใจในการทำงานทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้น เราก็เลยบอกว่าวันนี้เนี่ยเราทำงาน นะครับถ้าเรา เอ่อสามารถ นะครับที่ต้องการรายได้เป็นสิบล้านเนี่ยนะฮะแน่ละ เราจะต้องอย่าหยุดชวนคนวันละสี่คน นะครับสี่คนเนี่ยนะเราต้องชวนให้ได้นะครับมันต้องได้อะนะครับใช้คำว่ามันต้องได้อะนะมันจะทำแบบเอ่ออีเหลื่อยเฉยแฉะไม่ได้อะมันต้องสี่คนนะถ้าเราเกิดเราสัญญากับตัวเองและเราสัญญาท้าทายนะครับกับท่านอาจารย์ แม่ไว้นะที่ในห้องต่างๆเนี่ยเราต้องทำให้ปรากฏ เพราะนั้นถ้าเกิดวันนี้เนี่ยถามว่ามันมีหลายข้อนะที่มันเป็นในข้อดีทั้งนั้นเลยถ้าเราได้คนมา เราได้คนเข้ามาทำหนึ่งสองสามสี่ห้า เนี่ยเราได้คนเข้ามาหนึ่งสองสามสี่ห้า ย้ำนะครับแล้ววันนี้เนี่ยไอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย นะเขาหาคนต่อไม่ได้เลย นะครับแบบนี้เราจะมีวิธีการช่วยเขาอย่างไร วันนี้เนี่ยการที่เรารวมมวลประชาชนเข้ามาเนี่ยตัวเราเองจะต้องเป็นคนที่เก่งพอสมควร ตัวเราเองจะต้องเป็นผู้นำที่ขั้นเทพพอสมควรที่จะต้องปกปักรักษาดูแลคณะองค์กรที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาในอนาคต นะครับตรงนี้เป็นสิ่งเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ย ได้ตระหนักเรื่องของการทำงานเพราะนั้นวันนี้เนี่ยถ้า วันนี้เรา เราเอาคนของเราเข้าไปสี่คนแล้วคนอื่นอีกสี่คนที่จะตามมานะเกิดเขายังไม่เข้าใจและไม่เก่ง และเขาหาไม่ได้อะวันนั้นนะเขาจะหายไปจากองค์กร เขาจะหายไปจากกลุ่มเขาจะหายไปเลยแล้วเขาจะไม่เข้ามาอีกเลยถามว่าข้อดีไหมข้อดีนั่นหมายถึงผู้นำได้กรองคนทำงานแต่ข้อเสียคือเราอ่ะจะไม่สามารถติดตามคนนั้นกลับเข้ามาได้อีกเลย นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะในการทำงานในเนื้องานในหน้างานเนี่ยนะครับอยากจะฝากว่าข้อเท็จและจริงของการทำงานเนี่ยคือการลงไปทำงานกับสังคม ลงไปเขียนแผนให้กับสังคมลงไปแนะนำให้กับสังคมลงไปแก้ไขปัญหาให้กับสังคมแล้วชวนสังคมเหล่านั้นนะนะเข้ามาสู่ธุรกิจอย่างถูกต้องนะครับแล้วกระตุ้นยั่วยุนะครับให้กับทุกคนเนี่ยนะได้เกิดความพึงพอใจในการทำงานทุกท่านครับอย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่าวันนี้เนี่ยนะครับการทำงานเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราต้องการรายได้เนี่ยเราต้องลงมือทำด้วยตนเอง ต้องลงมือปรับทุกข์ผูกมิตรดูแลองค์กรด้วยจิตของเรา จิตของเราจิตผู้ให้นะจิตผู้ให้จิตผู้ให้นะการที่เป็นจิตผู้ให้เนี่ยจำไว้นะครับว่าสิ่งหนึ่งที่การกระทำเนี่ยถ้าวันนี้คุณติดกระดุมเม็ดแรกผิดแล้วจะผิดเลย ย้ำแล้วจะผิดเลย ถ้าวันนี้เนี่ย เรานะพลังเราไม่สามารถที่จะปกป้องดูแลคนเหล่านั้นได้เนี่ยคุณก็จะเฟลคว้าน้ำเหลวคุณก็จะไม่สำเร็จนะครับคุณจำไว้นะครับว่าสิ่งหนึ่งของการทำงานเนี่ยวันนี้ถ้าห้องนี้เจ็ดเดือนที่ผ่านมานะเจ็ดเดือนที่ผ่านมาถ้าห้องนี้แนะนำสี่คนสี่คนอ่ะป่านนี้ห้องนี้ มีมนุษย์เงินล้านแตะล้านแล้วแน่ๆท่านว่าจริงปะ นะวันนี้เนี่ยต้องถามตัวเองก่อนครับว่าจากวินาทีนี้เอ่อลงไปถึงเดือนธันวาคม คุณจะเป็นมนุษย์เงินล้านด้วย การสร้างคนอย่างไร นี่คือคำถามนะครับนี่คือการสร้างคนอย่างไรนะยังไม่ต้องการคำตอบนะครับคำตอบให้กลับไปนอนคิดคืนหนึ่ง นะเราจะสร้างคนอย่างไรเราจะเริ่มสร้างด้วยวิธีใด และเราจะเริ่มสร้างด้วยวิธีไหน นะครับวันนี้นะผู้นำของเราเนี่ยอยู่กับเราจริงไหมใจอ่ะอยู่กับเราไหม ใจที่จะทำงานกับเราอ่ะจริงไหมหรือใจอ่ะไม่ได้อยู่กับเราอันเนี้ยข้อแตกต่างนะข้อคิดในการทำงานสารพัดที่ผมจะสื่อสารเพราะว่าธุรกิจแนวเนี้ย ผมมันหนอนมันเลยอ่ะผมอยู่กับมันมาสามสิบปี นะผมจึงรู้ว่าใครทำงานเป็นแล้วใครทำงานไม่เป็นแล้วผมรู้ด้วยว่าใครอ่ะจะเป็นสนต้องลม ใครจะเป็นต้นยางที่ยิ่งใหญ่ นะครับผมมองออกหมดนะครับไม่ต้องไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เพราะฉะนั้นคนที่เป็นสนต้องลมเนี่ยนะครับก็จะไปทั่วแล้วก็จะหาจุดยืนไม่ได้แล้วท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็จะถูกทีมงานของเขาอะทิ้งไป เพราะคนที่ตามเขาไปอะไม่ประสบผลสำเร็จ ไม่ประสบผลสำเร็จเขาจะทิ้งเราไป นะครับเขาไม่อยู่กับเรานะครับเขาทิ้งเราไปแน่ๆเพราะฉะนั้นวันนี้จุดยืนนะครับจุดยืนของเราอ่ะน่าจะต้องหนักแน่นจริงจังแล้วตั้งใจ นะครับต้องช่วยเหลือทีมงานของเราให้ได้นะครับแล้วก็อยู่ในกรอบอยู่ในลู่ของการทำงาน นะครับก็ฝากเอาไว้ผมพูดตั้งแต่เมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วนะครับ เรื่องของการเป็นสนต้องลม ลมปากคนนั้นไปทีลมปากคนนี้ไปทีหาจุดยืนกับตัวเองไม่ได้อะ อนาคตลำบากครับผมบอกได้คำเดียวไม่มีทางสำเร็จนะฮะ นะให้คุณเก่งขั้นเทพแบบไหนก็ไม่สำเร็จนะฮะเพราะสิ่งเหล่านี้ผมเรียนมาคุณ ที่ ทุกคนเอ่ยชื่อมาก็รู้จักหมดนะนะคุณธเนศ ไปเปิดตำราคุณธเนศเขาเขียนเอาไว้หมดในส่วนนี้เพราะนั้นวันนี้เนี่ยเราอ่ะต้องเชื่อคนที่เขียนตำราเพราะเขาใช้ประสบการณ์ในการเขียนเขาใช้ประสบการณ์ของเขาอ่ะสั่งสมมาเขาเป็นมนุษย์หมื่นล้านนะเขาไม่ใช่มนุษย์หนึ่งล้านนะเขาเป็นมนุษย์ร้อยล้านนะนะลองไปอ่านตามดูนะครับคุณธเนศเนี่ยเขามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการเพาะบ่มใจจิตของคนในการทำงานเสมอเพราะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่ ทุกท่านนะครับลองตระหนักให้ดีนะ ลองตระหนักให้ดีว่าวันนี้เนี่ยเราประชุมกันมาทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยองค์กรเราขยับแค่ไหน องค์กรเราขยับแค่ไหนเราบังคับตัวเองได้แค่ไหนถ้าเราบังคับตัวเองได้ป่านนี้นะแล้วก็พรุ่งนี้มะรืนนี้มะเรื่องนี้เนี่ยพวกเรามีเงินล้านกันหมดแล้วครับจริงๆไหมพวกเรามีเงินล้านกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นสถิติตัวเลข ในการเขียนในการคิดแต่การลงมือทำอ่ะ ฝากไว้ฝากไว้ให้คิด การที่เราจะลงมือทำกับตัวเลขที่เราเขียนเราคิดนั่งเทียนแล้วมองว่าวันนี้เนี่ยถ้าเรามีคนนะทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยเราจะเป็นเศรษฐีถ้าวันนี้มันทำง่ายขนาดนั้นน่ะมีคนทุกวันทุกวันแล้วเราจะเป็นเศรษฐีเนี่ย นะครับเราไม่ต้องประชุมกันแบบนี้หรอกนะครับเราไม่ต้องประชุมกันทุกวันทุกวันแบบนี้หรอกนะครับวันนี้การตั้งต้นการเริ่มต้นนะครับเราเข้ามาทำงานกันเนี่ยนะครับเราอ่ะต้องเอาความจริงเอาหัวใจ ในการลงมือทำงานนะครับแล้วก็มีความยุติธรรมตั้งมั่นนะมีหลักของมันนะคือผมใช้คำว่าหลักอะนะครับเพราะฉะนั้นหลักของมันนะเป็นสิ่งสำคัญครับนะเราไม่ผมก็ไม่ต้องบอกใครนะก็ไม่ต้องให้ใครมาทำตามเราทำตามที่ทุกคนถนัดว่าวันนี้เนี่ยธงเมืองรวยที่ปักอยู่ข้างหน้า เราจะต้องไปเอาธงที่ปักอยู่ให้เป็นผู้ที่มีชัยชนะเราจะต้องทำอย่างไร เราจะต้องซ้อมในการเดินทางไหม นะครับเราจะต้องเตรียมเสบียงไหม เราจะต้องเตรียมยานพาหนะไหมที่จะไปแข่งขันกับเขาถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับ สถานการณ์ในการแย่งคนสถานการณ์ในการรีคูดคนสถานการณ์ในการใส่ร้ายป้ายสีอ่ะกำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ เพราะฉะนั้น นะครับทุกท่านในห้องนี้เนี่ยขอให้ท่านจิตใจของท่านเนี่ยมั่นคงหนักแน่นนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวท่านจะได้เห็นอะไรที่มันจะเกิดขึ้นอีกเยอะเลย นะท่านจะได้เห็นอะไรที่มันเกิดขึ้นอีกเยอะเลยเพราะจุดประกายมันกำลังจะเกิดขึ้นและมันกำลังจะเริ่มณวันนี้เพราะนั้นทุกท่านครับสิ่งที่เอ่อเราเนี่ยที่จะทำทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับเราจะต้องทำนะด้วยด้วยด้วยฐานที่มั่นคง นะด้วยหัวใจที่หนักแน่นนะและเป็นหนึ่งเดียวนะครับเราต้องดูแลองค์กรของเราทั้งหมดนะดูแลองค์กรของเราทั้งหมดให้ได้นะครับอยู่ภายใต้สายงานของเราเก่าต้องอยู่ใหม่ต้องมาแล้วเก่าต้องรักเรานะครับใหม่ก็ต้องเข้ามารักเราด้วยนะใหม่ต้องศรัทธาเราด้วยผมบอกกับคุณวันและผมบอกกับผู้นำหลายๆคนว่า วันนี้เนี่ยทุกคนรักคุณหมดแหละ แต่วันเวลามันผ่านไปอ่ะ เหตุการณ์บางอย่างมันผ่านไปอ่ะเขาก็จะทิ้งคุณไป นะวันนี้เหตุการณ์ต่างๆนั้นอ่ะเดี๋ยวก็จะได้เห็นกันผมบอกได้คำเดียวว่าเดี๋ยวก็จะได้เห็นกันนะฝากไว้แต่ถ้าเรามีความหนักแน่นมั่นคงเกาะกลุ่มกันไว้ให้แน่น นะครับอดเปรี้ยวไว้กินหวาน นะครับแล้วทุกคนเนี่ย ผมบอกได้คำเดียวเลยว่านะปีหน้า นะครับเราต้องคุยกันแล้วว่าเราจะซื้อเบนซ์ซื้อที่ เราจะเที่ยวที่ไหนกันปีหกเจ็ดนะนะเพราะเรามีเป้าหมายของเราแล้วนะครับปีหกหกธันวาคมเนี่ยนะทุกคนจะอยู่กับเราในห้องเนี้ยนะทุกคนจะต้องแตะแสนให้ได้นะทุกคนจะต้องแตะแสนให้ได้นะวันนี้คุณฝันอะไรคุณเอารูปฝันไว้เลยนะเอารูปเข้ามาใส่กระเป๋าสตางค์ไว้เลยเก็บไว้นะครับแล้ววันนี้เนี่ยพอเก็บไว้แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับเราจะสร้างคนยังไง เราได้คนมาเนี่ยเราสร้างเองหรือเราจะให้ใครสร้าง ถ้าเรามั่นใจว่าวันนี้คนอื่นไม่สามารถดูแลคนของเราได้เราจำเป็นจะต้องสร้างคนของเราขึ้นมาเอง นะเราจะต้องสร้างคนของเราขึ้นมาเอง take care ดูแลนะปรับทุกข์ผูกมิตรทำให้คนเหล่านั้นนะนะครับมีมีความรัก วันนี้จะเขาจะรักคุณขนาดไหนเขาไม่มีรายได้เขาไม่อยู่กับคุณหรอกครับ เขาจะรักคุณแบบแบบไหนก็แล้วแต่นะถ้าเขาไม่มีรายได้เนี่ยเขาก็ไม่อยู่กับคุณหรอกเขาไปแน่ๆเพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยเราต้องสร้าง รีบสร้างรายได้ให้กับเขาไม่ใช่เรานะ นะวันนี้ทุกท่านครับจำไว้นะเรารีบสร้างรายได้ให้กับทีมงานของเราโดยเร็วที่สุด และการสร้างทีมงานของเราให้โดยเร็วที่สุดเนี่ยจะต้องเป็นการสร้างงานที่ถูกต้องนะเป็นการสร้างงานแบบยุติธรรมนะไม่ใช่หลอกต่อบอกต่อนะไปหลอกเขาเข้ามาให้เสียเงินเสียทองนะครับพอเขาหมดตังค์แล้วก็ถีบเข้าไปอย่างนั้นนะไม่ไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ธุรกิจเราธุรกิจให้ธุรกิจธรรมชาตินะเป็นธุรกิจซื้อขายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ฝึกฝนนะบากบั่นทำงานนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยธุรกิจเขาดีอยู่แล้วแต่ส่วนคนจะดีไม่ดีอยู่ที่เราพิจารณา เราอะเป็นผู้ใหญ่แล้วมีวิจารณญาณในการฟังมีวิจารณญาณในการวิเคราะห์ว่าวันนี้เนี่ยการระดมเงินระดมคนนะเราต้องทำส่วนไหนก่อนการที่จะทำให้คนของเราเนี่ยมีรายได้เราต้องทำยังไงที่พออยู่ได้พอมีตังค์ซื้อขนมกินมีตังค์ซื้อข้าวสารกินมีตังค์เติมน้ำมันรถไปทำงานนะครับแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ในสิ่งที่เราคำนึงถึงกันเนี่ยนะมันจะต้องเริ่มทำให้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจนขึ้น เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยการบีบคั้นการบีบคั้นบางอย่างนะครับ มันมันจะทำให้หลุดมือได้หลายเรื่องนะครับวันนี้ฝากทุกท่านใน กระบวนการคิด ในกระบวนการทำขอให้มีจุดยืนนะครับขอให้มีจุดยืนนะครับถ้าวันนี้ทุกคนเนี่ยมีจุดยืนมีการทำงานมีการรวมกลุ่มนะแล้วฝึกฝนเรียนรู้ปรึกษาหารือกันผมเชื่อเหลือเกินว่าห้องนี้จะเป็นมนุษย์เงินล้านแต่สิ่งหนึ่งที่ผมฝากเอาไว้สุดท้ายนะครับ ความจริงใจฮะ ผมมีความจริงใจให้กับทุกคน นะทีมงาน key man head ระดับบนเนี่ยนะคุยกันทุกวันเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปร้องคาราโอเกะกันต่อเพราะการร้องคาราโอเกะเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้รู้เรื่องราวของคนคนบางคนนะรู้เรื่องราวนู่นนี่นั่นนะเพื่อเอามาปรับ นะเพื่อเอามาปรับปรุงเพิ่มเติมเสริมแต่งเนื้อหาสาระในการคุยสื่อสารเพราะฉะนั้น ฝากกับฝากกับทุกท่านด้วยครับว่าพวกเราทำงานกันแบบธรรมชาติพวกเราทำงานกันแบบสนุกนะครับพวกเราค่อยทำงานแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยพวกเราทำงานกันค่อยเป็นค่อยไป นะคำเข้าใจคำพูดว่าค่อยเป็นค่อยไปนะเพราะนั้นวันนี้เนี่ยการค่อยเป็นค่อยไปของเราเนี่ยนะครับเราจะต้องสร้างอาณาจักรของการทำงานให้สำเร็จเร็วที่สุด นะครับและจะทำให้คนเจ็บน้อยที่สุดคือเสียน้ำตาเลยอ่ะไม่มีเลยนะแต่เชื่อเหลือเกินในวันข้างหน้าเดี๋ยวท่านจะเห็นน้ำตาของหลายๆคนนะนะของหลายๆคนเดี๋ยวท่านก็จะได้เห็นได้เห็นเองในอนาคตเพราะฉะนั้นฝากเอาไว้ว่าในการทำงานสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่มีใครเก่งเกินไกลนะไม่มีใครเก่งเกินใครมันขึ้นอยู่ว่าใครอ่ะนะครับจะเข้ามาและเข้าใจ คำว่าเข้ามาและเข้าใจคือต้องเข้าใจในธรรมชาติของไฮต้องเข้าใจในหลักการกฎธรรมชาติของการสร้างองค์กรต้องเข้าใจในเรื่องของการที่จะพาเขาทำ อ่าแล้วก็นำสิ่งดีๆไปสู่ครอบครัวของเขาเราจะทำอย่างไรเราเสียสละพอไหมนะครับเรามีอริยสัจสี่เราเข้าใจใช่ไหมทุกคนอริยสัจสี่เนี่ยนะทุกสมุทัยนิโรธมรรคแล้วเราจะไปสำเร็จกันเนี่ยเราต้องมีอะไรอิทธิบาทสี่ฉันทะวิยะจิตตวิมังสาและสิ่งที่เราจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันเลยก็คือพรหมวิหารสี่ นะครับชื่นชมยินดีกับ ความสำเร็จของเพื่อนเราด้วยความจริงใจด้วยความเชื่อมั่นนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกได้คำหนึ่งว่าวันนี้เนี่ยนะขอให้ทุกคนเนี่ยวิเคราะห์ วิเคราะห์เจาะลึกนะครับในทุกประเด็นนะในทุกประเด็นผมย้ำนะวิเคราะห์เจาะลึกในทุกประเด็นสิ่งที่ผมสื่อสารก็ไม่ต้องเชื่อคนชื่อสมพรหรอก แต่ขอให้ท่านได้วิเคราะห์เอาเองนะจับประเด็นเอาเองในสิ่งที่ผมสื่อสารว่าวันนี้เนี่ย สิ่งที่เราจะต้องทำ วันพรุ่งนี้คืออะไร แล้วคืนพรุ่งนี้เนี่ยมีการจัดประชุมเราจะต้องทำอะไร นะครับเราตั้งฝันไว้ที่เบนซ์เราตั้งฝันไว้ที่รถราคาแพงๆนะครับเราจะต้องทำยังไงเพื่อให้ได้เขามา แน่นอนถ้าสิ่งที่เราฝันเนี่ยนะครับมันแค่กำปั้นเดียว นะครับแล้วเรารายได้เราอะนะครับ แค่วงกลมเล็กๆเท่ากับเหรียญบาทเหรียญเดียวสิ่งที่เราฝันเท่ากับกำปั้นรายได้ของเราเท่ากับเหรียญห้าสิบตังค์หรือเหรียญบาทหรือเหรียญห้าแน่นอนเหลือเกินนะครับท่านไม่มีโอกาสได้สัมผัสสิ่งที่ท่านฝัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมย้ำสิ่งที่ท่านจะได้นะก็แค่เพ้อฝันลมๆแรงๆท่านจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสแน่ถ้าฝันของท่านเท่ากำปั้นแต่รายได้ของท่านนะครับ เพียงแค่นี้เพราะฉะนั้นถ้าท่านฝันเท่ากำปั้น ท่านจะต้องทำไงต่อขยายรายได้ของท่านให้มากกว่ากำปั้น ให้โตกว่าเหรียญบาทให้ใหญ่กว่าเหรียญสิบ นะครับให้ใหญ่ขึ้นไปเป็นวงกลมเรื่อยๆๆจนกว่ารายได้ของท่านเนี่ยนะครับมันใหญ่กว่ากำปั้นนั่นหมายถึงสิ่งที่ท่านฝันครบบริบูรณ์นะนี่คือหลักเศรษฐศาสตร์นะครับหลักคิดเลยนะชัดเจนด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอยากบอกกับทุกท่านว่า ขอให้ทุกท่านนะครับลองไปตั้งเป้าหมายของท่านดูว่าวันนี้องค์กรของท่านเนี่ยมีกี่กี่สาย มีกี่คนที่พร้อมมีกี่คนที่เข้ามาแล้วพร้อมจะเดินจะทำจะลุยกับเราพร้อมจัด house meeting กับเราพร้อมจัดประชุมกับเราแล้วพร้อมจับมือไปกับเรานะครับเดี๋ยวผมประสานงานเสร็จเดี๋ยวเราเจอกันที่กรุงเทพแน่ๆนะไม่ใช่สัปดาห์นี้ก็สัปดาห์หน้านะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านเตรียมตัวไว้นะครับมีคนอยู่ใกล้ในปริมณฑลเนี่ยเดี๋ยวเราได้มาเจอกันนะครับเราได้มาทาน กับข้าวร่วมกันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งนะจำไว้นะครับ หลักของคุณธรรมเนี่ย ขอให้ท่านจำให้มั่นนะหลักของคุณธรรมเรากำลังใช้หลักของคุณธรรมนะ เรากำลังใช้ธรรมาภิบาลเพื่อสร้างโลกในโลกนี้เพื่อสร้างคนของคนในโลกนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำคือทำกับคนผมบอกกับทุกท่านเสมอว่าวันนี้เรามองอะไร เรามองอะไรเราทำอะไรแล้วเราจะไปไหนนะครับเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับฝากเอาไว้ให้คิดนะว่าจุดยืนของเราทุกคนมี นะครับตั้งมั่นในเรื่องของฝันของท่านให้เป็นจริงนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราทุกคน นะจะต้องรับรู้ต้องเข้าใจคือหลักของธรรมะและการทำงานแบบธรรมชาติ นะธรรมชาติเข้าใจนะครับธรรมชาติเพราะฉะนั้น เราจะทำยังไงให้เราไปสำเร็จแบบธรรมะและก็ธรรมชาติโดยไม่ฝืนนะถ้าวันนี้เรายิ่งไปฝืนต่างๆกับตัวเราแล้วก็เพื่อนเรา วันนั้นเนี่ยองค์ประกอบต่างๆมันจะเพี้ยน และมันจะไม่สามารถเกิดถึงผลความสำเร็จแน่ๆนะครับเพราะนั้นผมฝากเอาไว้นะครับฝากทุกท่านครับได้เวลาพาคนใหม่เข้ามาห้องนี้ท่านพาคนใหม่เข้ามานะครับแล้วท่านก็ไปวางแผนกันเข้ามาแล้วก็วางแผนกันนะวันนี้เนี่ยอาจารย์สุวิทย์คำแก้วหายไปไหนครับไม่สบายหรือเปล่าวันนี้ไม่เห็นนะครับเลื่อนโปรไฟล์ว่าจะ ฝากงานซะหน่อยหนึ่ง หรือว่าไปอยู่อีกช่องหนึ่งแล้วก็ไม่ทราบ <laughs> นะก็ฝากไว้นะครับก็สุดท้ายคืนไมค์ให้กับ เอ็ม ซี ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณท่านอาจารย์สมพรสอนศรีค่ะ ก็ งานเลี้ยงไม่มีวันเลิกลานะ มีวันเลิกลา ก็ ก็มาช่วงช่วงท้ายแล้วนะคะเกือบจะ สามทุ่มแล้ว เลยเวลามาสี่นะสี่สี่นาทีแล้ว ก็ขอขอบคุณ ทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามา ฟัง โอ พี พี เล็กๆในห้องนี้นะคะ ซึ่ง แค่เห็นโปรไฟล์พวกท่าน ทีมงานวิทยากรฝึกหัดอย่างพวกเราก็มีความสุขแล้วค่ะ ถึงเราอาจจะให้ความรู้ ไม่ได้แข็งแรงเหมือนวิทยากรท่าน รุ่นแรกๆนะคะแต่พวกเราก็ รวมใจกัน มาให้พวกท่านด้วยด้วยความรัก ด้วยความ ตั้งอกตั้งใจ ค่ะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะก็ สวรรค์โดนดาวเรืองนะคะกับ คุณสยาโพธิมาศนะคะซึ่งเป็น เอ็ม ซี รอบแรกนะคะก็สวรรค์โดนมารับไม้ต่อ จากท่านนะคะก็ เราทั้งสองขอกราบขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้ามาร่วมใน ห้องอาจารย์สมพรชวนคุยในวันนี้นะคะแล้วก็หวังว่าจะเข้ามากันทุกวันแล้วก็อย่างที่อาจารย์สมพรว่านะคะพาคนใหม่เข้ามานะคะถ้าไม่เข้าใจ สอบถามกันได้เลยค่ะถ้าเราอธิบายอะไรไปแล้วไม่ ยังไม่เข้าใจก็สอบถาม ได้เลยนะคะทุก วิทยากรทุกท่านแล้วก็ วิทยากร หลักๆทุกท่านก็สามารถที่จะ ไขข้อปัญหาที่ท่านอยากทราบได้นะคะก็ขอบพระคุณมากค่ะวันนี้ ขอ กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะราตรีสวัสดิ์นะคะสวัสดีทุกท่านค่ะ